นานาสามหกห้า Day สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะพาไปชมต้นมันสำปะหลังใบด่างกันบ้างนะคะ อ่า นี่เลยนะคะ ตัวอย่างค่ะของต้นมันสำปะหลังใบด่างนะคะ คือตอนนี้ทุกคนนะ หรือว่าหลายๆบ้านเนี่ยก็จะนิยมนำมาปลูกประดับตกแต่งบ้านนะคะ ด้วยความที่เขามีลักษณะใบที่แปลกแล้วก็สวยนะคะ นั่นก็คือว่ามันสำปะหลังใบด่างนะ นี่ก็คือโคนลำต้นของเขาที่เราทำการปักชำไว้นะคะ เห็นไหมว่าใบลักษณะของใบจะมีสีสันที่สวยงามมากๆเลยค่ะ สามารถนำไปตกแต่งบ้านได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นสวนหย่อมนะ เพิ่มสีสันให้กับสวนหย่อมของเราค่ะ เพราะว่าใบของเขานะคะ มีสีสีเขียวกับสีเหลือง ถ้าสมมติว่าใบเขายังเล็กๆนะ ใบอาจจะเป็นสีขาวล้วนก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ที่เราทำการแบบปักกิ่งชำไว้ วิธีการขยายพันธุ์ของเขาก็ง่ายมากเลยค่ะ ก็แค่แบบว่าตัดท่อนของเขาลำต้นของเขานะคะ แล้วก็มาปักชำแค่นั้นเอง เขาก็ขึ้นนะคะ ก็ลักษณะของเขาเนี่ยจริงๆเขาชอบน้ำ ชอบแดดจัดนะ พวกดินปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ย คือปุ๋ยเนี่ยไม่สำคัญไม่ต้องใส่ได้ค่ะ อ่า บำรุงดินอย่างเดียวเท่านั้นแหละ ก็หมายถึงว่าให้ดินมีความชุ่มชื้นตลอดเวลานะคะ นี่เห็นไหมว่าใบเขาอะคือสวยมากๆเลยค่ะนะ สีเหลืองนะคะ ตรงกลาง อ่า เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นต้นแม่ของเขา ส่วนก้านก็จะเป็นสีออกชมพู หรือไม่ก็สีแบบแดงๆเลือดนกนะคะ คือสี สีก้านก็จะตัดกับสีใบใช่ไหม แล้วใบก็จะเป็นแบบแฉกๆ เหมือนมันสำปะหลังทั่วไปค่ะ แต่ว่ามันสำปะหลังใบด่างเนี่ยนะคะ ขนาดหัวของเขาเนี่ยจะเล็ก เล็กกว่ามันสำปะหลังปกติ เพราะฉะนั้นจะไม่ค่อยนิยมทานเท่าไหร่ ถามว่าทานได้ไหม ทานได้นะคะ แต่ว่าถ้ามันสำปะหลังทั่วไปที่ใบเขียวๆเนี่ย หัวเขาจะมีหัวที่ใหญ่กว่านั่นเองค่ะ อันนี้เขาก็จะเน้นแบบนิยมนำไปปลูกประดับบ้านนะคะ ตกแต่งสวน เพราะว่าใบของเขาที่มีลวดลายสวยงามนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็คือตัวอย่างของมันสำปะหลังใบด่างค่ะ นำไปปลูกเลี้ยงกันได้นะคะ